สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูกันนะคะ หน่วยวันชาติวันนี้คุณครูการจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ และวันนี้คุณครูการก็มีนิทานเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีเรื่องเล่าจากคุณตา ถึงความภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ในแผ่นดินนี้ คุณตาเล่าเรื่องราวของในหลวง ว่าพระองค์ทรงทำงานหนักเพื่อประชาชนทุกคน พระองค์ทรงปลูกป่า ดูแลน้ำ รักษาดิน และสร้างอาชีพให้คนไทย คุณตาขา แล้วการปลูกป่า ดูแลน้ำ รักษาดิน พระองค์ท่านทำอย่างไรคะ
พระองค์ทรงคิดโครงการมากมายเพื่อประชาชนของพระองค์ ด้านการปลูกป่า พระองค์จะอนุรักษ์ พัฒนาและฟื้นฟูในป่าทุกแห่ง รวมถึงป่าชายเลนด้วย ด้านการดูแลน้ำ พระองค์จะจัดการและแก้ปัญหาเรื่องน้ำ มีหลายโครงการเช่น แก้มลิง ฝนหลวง การรักษาดิน พระองค์จะฟื้นฟูและพัฒนาดิน มีหลายโครงการเช่น การปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดิน
พวกเราโชคดีมากเลยค่ะคุณตา ที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินนี้ หลานจะเป็นเด็กดีตามแนวพระราชดำรัสของในหลวงค่ะ ความภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย มีพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของจิตใจ เราต้องทำความดีเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อตอบแทนพระองค์ ในหลวง ของเรา
การรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เด็กๆสามารถทำได้ โดยเริ่มจากสิ่งง่ายๆใกล้ตัวเช่น การทิ้งขยะให้ถูกที่ หรือการช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ การช่วยกันปลูกต้นไม้ นอกจากจะทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์แล้ว ยังทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ด้วยนะคะ การรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนในชุมชน ที่จะต้องร่วมมือกันรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเกมการศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพใดคือภาพการประหยัดอดออมคะเด็กๆระหว่างภาพที่หนึ่ง หยอดกระปุกอยู่นะคะภาพที่สองซื้อของมามากมายเลยภาพที่สามโอ้โหซื้อเต็มมือเลยเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ภาพที่ ที่หนึ่งนั่นเองถูกต้องเลยนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะภาพใดคือภาพการปฏิบัติตนแบบเศรษฐกิจพอเพียงระหว่างภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองภาพที่สามเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะเด็กๆควรจะทำอย่างไรคะ ภาพที่ สองนั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะปลูกผักรับประทานเองในครอบครัวนั่นเองต่อไปข้อที่สามภาพใดคือภาพการใช้น้ำอย่างประหยัดคะระหว่างภาพที่หนึ่ง เปิดน้ำทิ้งไว้และเดินหนีเลยภาพที่สองซักผ้าก็ล้น กระมังอีกนะคะภาพที่สามปิดทันทีเมื่อเห็นภาพที่ สามนั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะภาพใดคือภาพการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะภาพที่หนึ่ง นั่งดูเปิดพัดลมมาหลายๆตัวเลยภาพที่สองถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้นะคะใช้ทีละตัวภาพที่สามใช้กันเยอะๆพร้อมกันเลยเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่ประหยัด ภาพที่สองนั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ